สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมจัดส่งนะคะ เป็นยางมือสองนะคะ ขอบสิบห้านะคะ กับขอบสิบแปดนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะคะ จัดส่งทั่วไทยนะคะ ชุดนี้ไปส่ง ส่งต่อนะคะ นี่ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ นี่ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ วันนี้จัดส่งโดยขนส่ง ขนส่ง คู่บุญ ขนส่งด่วนอีสาน คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่นะคะ ยางใหม่คินโตะสองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปดนะคะ ใส่คู่หน้านะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะอยู่ติดกับสินเชื่อศักดิ์สยามนะคะ ศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดนะคะ นี่ ลูกค้าสนใจยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ รอรับที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อใหม่ล้อมือสองล้อใหม่ป้ายแดงล้อออฟโรดสายลุยนะคะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ยังยัง จัดส่งเรียบร้อยนะคะ ไปทางรอรับสินค้าได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ